สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาวิเคราะห์องค์ประกอบของหลักสูตรนะคะ หลักสูตรที่นำมาวิเคราะห์นะคะ หลักสูตรที่นำมาวิเคราะห์มี สาม หลักสูตร ได้แก่ หนึ่ง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลขอนแก่น สอง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ สาม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ องค์ประกอบของหลักสูตรนะคะ หนึ่ง จุดมุ่งหมาย สอง หลักการ สาม โครงสร้าง สี่ คณะกรรมการบริหารวิชาเอก ห้า เนื้อหา หก สื่อการเรียน เจ็ด วิธีการสอน แปด การประเมินผลค่ะ หลักสูตรแรกนะคะ ก็จะเป็นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลขอนแก่นนะคะ โดยชื่อหลักสูตรนะคะก็คือหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้าค่ะ จำนวนหน่วยกิตที่ต้องเรียนตลอดหลักสูตรนะคะ ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หน่วยกิตค่ะ จะประกอบไปด้วย หมวดวิชาศึกษาทั่วไป สามสิบ หน่วยกิต หมวดวิชาเฉพาะด้าน เก้าสิบเก้า หน่วยกิตนะคะ แบ่งแยกย่อยเป็นวิชาชีพครู สามสิบสี่ หน่วยกิต วิชาชีพเฉพาะสาขา หกสิบห้า หน่วยกิต และวิชาเลือกเสรีจำนวน หก หน่วยกิตค่ะ สอง นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะ จะชื่อภาษาไทยนะคะ หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะคะ จำนวนหน่วยกิตตลอดหลักสูตรนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หน่วยกิตค่ะ จะประกอบไปด้วย หมวดวิชาศึกษาทั่วไป สามสิบสอง หน่วยกิตนะคะ หมวดวิชาเฉพาะ หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยกิต แบ่งแยกย่อยเป็นกลุ่มวิชาชีพ เจ็ดสิบสาม หน่วยกิต แล้วก็หมวดวิชากลุ่มวิชาการศึกษา ห้าสิบเอ็ด หน่วยกิต และหมวดวิชาเลือกเสรีนะคะ จำนวน หก หน่วยกิตค่ะ สาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ ชื่อเต็ม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะคะ จำนวนหน่วยกิตที่ต้องเรียนตลอดหลักสูตรนะคะ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก หน่วยกิตค่ะ ประกอบไปด้วย หมวดวิชาศึกษาทั่วไป สามสิบสอง หน่วยกิต หมวดวิชาเฉพาะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน่วยกิต แบ่งแยกย่อยเป็นกลุ่มวิชาทางการศึกษานะคะ จำนวน ห้าสิบ หน่วยกิต กลุ่มวิชาทางวิศวกรรมนะคะ จำนวน เจ็ดสิบแปด หน่วยกิตค่ะ และหมวดวิชาเลือกเสรีนะคะ จำนวน หก หน่วยกิตค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อาชีพหลังจบการศึกษานะคะ เราจะสามารถประกอบอาชีพเป็น หนึ่ง อาจารย์ผู้สอนด้านไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ในสถานที่ทั้งของรัฐและของเอกชนนะคะ สอง เป็นวิทยากรการฝึกอบรม สาม เป็นนักวิจัยผู้ช่วยวิจัยนะคะ ทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ สี่ นักออกแบบและพัฒนานะคะ และ ห้า ประกอบอาชีพอิสระค่ะ องค์ประกอบสำคัญของการวิเคราะห์หลักสูตรนะคะ การวิเคราะห์หลักสูตรโดยทั่วไป ยึดพิจารณาตามองค์ประกอบที่สำคัญของหลักสูตรนะคะ สาม ประการคือ หนึ่ง จุดประสงค์ของหลักสูตร สอง เนื้อหาของหลักสูตร สาม ความสัมพันธ์ระหว่างจุดประสงค์และเนื้อหาของหลักสูตร แนวทางที่ครูควรปฏิบัติในการวิเคราะห์หลักสูตรนะคะ อาจสรุปได้เป็น สอง ประเด็นคือ หนึ่ง การวิเคราะห์จุดประสงค์และเนื้อหาของหลักสูตร สอง การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างจุดประสงค์และเนื้อหาของหลักสูตรค่ะ ประโยชน์ของการวิเคราะห์หลักสูตรนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง ทำให้เข้าใจจุดประสงค์ของหลักสูตรอย่างแท้จริง สอง ทำให้เข้าใจจุดหมายปลายทางของการเรียนการสอน ซึ่งต้องจัดทำให้สอดคล้องกับแนวนโยบายและปรัชญาของรัฐ รวมทั้งแนวทางการพัฒนาประเทศเป็นส่วนร่วมด้วย สาม ทำให้ทราบถึงขอบเขตเนื้อหารายวิชาต่างๆ สี่ ใช้เป็นแนวทางในการกำหนดกระบวนการเรียนการสอนให้เหมาะสม ห้า ช่วยให้มองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างวิชาต่างๆ หก ช่วยให้จัดเนื้อหาและประสบการณ์ให้เป็นไปตามหลักสูตรโดยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนชุมชนและท้องถิ่น ซึ่งมีความแตกต่างกัน เจ็ด ช่วยให้สามารถเลือกเน้น วิธีสอนและเทคนิคให้สอดคล้องและเหมาะสมกับจุดประสงค์เนื้อหาของหลักสูตร และความพร้อมของผู้เรียน แปด ช่วยให้สามารถเลือกใช้สื่อการสอนได้อย่างเหมาะสมกับเนื้อหาและกิจกรรม เก้า ช่วยให้ผู้เรียนได้ทราบถึงจุดประสงค์เนื้อหาที่จะเรียน อันจะเป็นแนวทางในการเตรียมตัวล่วงหน้านะคะ เพื่อให้เกิดความพร้อมในการเรียน และสามารถเรียนได้อย่างดี สิบ ช่วยให้สามารถกำหนดแนวทางและวิธีการวัดผล และประเมินผลการเรียนการสอนล่วงหน้า ซึ่งจะเป็นประโยชน์ ทั้งผู้เรียนผู้สอนให้มีความเข้าใจตรงกันนะคะ เป็นเบื้องต้นทำให้ระบบการวัดผลและการประเมินผลการสอนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิบเอ็ด ช่วยให้สามารถเพิ่มเติมและปรับปรุงข้อบกพร่องในการดำเนินงานนะคะ ตามกระบวนการการเรียนการสอน ซึ่งอาจทำให้ทำได้โดยผู้สอนนะคะ ซ่อมเสริม และการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษาเข้ามาใช้เป็นต้นค่ะ ค่ะ ดิฉันขอจบการวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ